สวัสดีค่ะวันนี้ก็คือช่อง Chelsea and Kenny วันนี้นะคะเชลซีกับเคนนี่นะคะ
Chelsea and Kenny
ก็จะพาทุกคนมาดูผลงานที่เชลซีวาดนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็วาดเกี่ยวกับเรื่องดาบพิฆาตอสูรอีกแล้วนะคะ
ดาบพิฆาตอสูรนะ อ๋อ
อันนี้น่าจะเป็นภาพที่เท่าไหร่ของเคนนี่นะ สองประมาณ2หรือ3นะคะ ส่วนภาพที่2แล้วก็ของภาพที่2แล้วก็3ของเชลซีนะคะ โดยวันนี้นะคะเชล
ไม่ใช่ไม่ใช่ภาพที่สองของสามของเคน
ไม่เป็นไรเออใช่นั่นทั้งคู่เลยทั้งคู่ใช่ค่ะ
แต่เอามาแค่สองรูป
วันนี้นะคะเชลซีก็พาวาดรูปมูอิจิโร่นั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนี้มันก็น่าจะเดาออกแล้วนะคะ มันคือตอนที่มูอิจิโร่เมินทันจิโร่นั่นเองนะคะ ภาพนี้เลย นี่ค่ะ ซึ่งภาพนี้เชลซีใช้เวลาวาดประมาณชั่วโมงนิดๆนะคะ จากการดูจากช่อง YouTube ที่คนอื่นเขาวาดนะคะ ซึ่งมันก็ออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคะด้านหลังเชลซีตกแต่งเอง คืออันนี้คือตอนที่จำได้ว่าตอนที่อยู่ในภาค หมู่บ้านช่างตีดาบแล้วมูอิจิโร่เมินทัน
ภาคที่สี่
เอ้ยเราไม่เล่าดีกว่า เดี๋ยวหาว่าเดี๋ยวบอกว่า spoil เอองั้นเราไม่เล่าดีกว่าไปดูกันก่อนละกันนะคะ อีกประมาณ2-3ตอน ก็คืออันนี้คือตอนที่มูอิจิโร่เมินทันจิโร่นะคะ โอเคต่อไปของเคนนี่ นี่มันคือภาพอะไร ซูมเข้ามาเลย
ใกล้เกิดใกล้เกิด
วันนี้เคนนี่วาดภาพอะไรครับ
โอบาไน
เดี๋ยวเราเข้ามานั่งก่อน
โอเค
ซึ่งตอนนี้นะคะเคนนี่นะคะ ตอนแรกเชลซีเห็นเคนนี่วาดนะคะ ก็ตกใจมากเลยค่ะ เพราะว่าภาพแรกสุดที่เคนนี่วาดนะคะ มันประมาณนี้เลย
มันตลกมากค่ะ
ซึ่ง แตกต่างจากตอนนี้ที่วาดออกมาแบบนี้มากๆเลยนะคะอ่ะเคนนี่พอจะรู้ไหมว่าทำไมเคนนี่ถึงไม่ต้องระบายสี
แตกต่างอย่างสุดๆ ก็เพราะว่าก็ตัวโอบาไนมันสีขาวดำอยู่แล้วอะ
ใช่แล้วทุกคนทายถูกไหมคะ
ไม่ใช่ดิเสื้
ว่าเสื้อแล้วก็พวกผมอะไรพวกนี้นะคะ
อของโอบาไน
ขนาดคาบูรามารุแมว เอ้ยไม่ใช่แมวสิ งูของโอบาไนนะคะยังเป็นสีขาวเลยเราก็เลยไม่ต้องระบายสีนะคะ
ยกเว้นสีดำ
โอเคค่ะ ใช่ โอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะทุกชม
กับสีน้ำตาลต้นไม้
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ